อ่า ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับผม user ด้วยทุกคนเลยนะครับ ก็อยากจะถามว่า user คืออะไรนะครับ ก็ผมขอเรียกคุณผู้ชมแทนแทนว่า user แล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อย่างที่คลิปบอกนะครับผมว่าจะมาจวกนะครับผม อ่าเดี๋ยวนะผมขอใช้เอฟเฟกต์นี้ก่อนนะ ว่าจะมาจวกไอ้พวกที่ anti DJ.froydz ของเรานะครับผม คืออยากจะฝากคลิปนี้ไปถึงมันด้วยนะครับผม ว่ามึงคิดได้ยังไงนะครับผม anti เขาอะนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแม่มึงอะมึงจะทำยังไงวะฮะ มึงไป anti เขาทำไมฮะ เขาไปยัดหีแม่มึงไอ้สัตว์นะ ไอ้สัตว์มึงดูดินะครับผมมึงโพสแบบ ถ้ามึงจะ anti นะมึงช่วยโพสอะไรให้มันเยอะๆหน่อยได้ป่ะฮะกระจอกว่ะนะครับผมนี่ก็คือเฟซผมนะครับเนี่ยครับผมก็ไปจวกมันแล้วนะครับทีหนึ่งนะอันนี้มาเป็นคลิปเลยนะมาเป็นคลิปเลยนะกูจะบอกมึงเลยนะครับถ้ามึงยังไม่เลิกนะกูจะทำคลิปอย่างเงี้ยออกมาเป็น อี พี อี พี ออกมาด่ามึงอย่างเงี้ยทุกคลิปเลยนะ แล้วนี่มึงอะไรเนี่ย ก่อนเม้นหรืออะไรเนี้ยอ่านคำบรรยายเพจยังว่าติ่งอย่าเสือกอย่าเสือกแล้วมึงไปเสือกเรื่องเขาทำไมนะครับผมแล้วมึงไปเสือกทำไมอ่ะฮะก็ยังจะเสือกไม่เข้าเรื่องอ่ะชีวิตฉันไปเกี่ยวอะไรกับคุณก็นั่นน่ะสิชีวิตมึงไปเกี่ยวอะไรกับฟอยเขาแล้วมึงจะไปแอนตี้ทำไมเออนะฉันจะเกลียดฟอยก็เรื่องเอ่อเรื่องฉันมีคนชอบมีคนเกลียดมันถูกแล้วมาปกป้องอย่างกับกูไปด่าพ่อแม่มึงอ่ะอย่าอะไรวะอย่าสอดิพวกติงอ่ะโอ้โหดูมันดูมันดูดิมันมันแอนตี้ฟอยใช่ป่ะแล้วมันไปเสือกอะไรอยากถามมันไปเสือกอะไรวะฮะดูดิคนที่เขาเสียใจจริงๆรู้สึกผิดจริงๆเขาคงไม่มาร้องไห้ออกสื่อหรอกนะฟอยแหมช่างสร้างภาพจริงตอแหลโอ้ยอย่างกับมึงไม่เคยทำอ่ะนะครับผมดูคอมเมนต์ก็ได้เนี่ยไอ้เหี้ยทั้งหมดอ่ะมึงคอมเมนต์เลยใช่ป่ะโอ้โหไอ้ควยมึงคิดได้ไงวะนะครับผมแม่งดูดิเขาแค่สร้างภาพให้คนเห็นใจเท่านั้นแหละจ้ะแล้วใครมาถูกใจเนี่ยฮะแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนผมขอบอกไว้เลยนะครับถ้าคุณยังไม่ยังไม่กดเอ่อ dislike เพจมันนะผมจะมาทำคลิปด่าอย่างนี้ทุกครั้งกูให้เวลามึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นถ้ามึงยังไม่ลบเพจกูจะทำมาด่ามึงอย่างเงี้ย อี พี เป็น อี พี เลยนะครับผมจะเป็นล้าน อี พี หรือจะเป็นร้อย อี พี ก็ช่างแต่ถ้ามึงยังไม่เลิกอ่ะกูจะทำมาด่าของมึงทุกมาทุกครั้ง กูจะธรรมดามึงอะทุกครั้งเลย กูให้เวลามึงอาทิตย์หนึ่งเท่านั้น นะ แล้วมึงอะไรเนี่ยฮะ นี่เห็นปะ อันนี้อาจจะเป็นยูโฟนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผม กูขอบอกไว้เลยนะ สาวกอีพวกแอนตี้พวกนี้อย่ามาดูนะครับผม กูเตือนไว้เลยนะ เนี่ย คนที่เขารักฟอยเขาก็มีตั้งเยอะ แล้วมึงอะไรล่ะฮะ คนรักมึงเท่านี้ แต่คนเกลียดมึงทั้งประเทศ กูเข้าใจ อีเหี้ย นะครับผม ผมก็ไม่ได้อยากอะไรกับมันหรอก แต่ผมทนไม่ไหวไง ก็คือผมอะแจ้ง แจ้งไปแล้วใช่ป่ะ เนี่ย ผมแจ้งแบบรายงานเพจไปแล้ว เนี่ย แล้วแม่งก็ยัง ยังไม่ลบอะ Facebook ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับผม ผม ผมก็แจ้งไปแล้วเนี่ย ก็คือถามว่าทำไมถึงมาทำอย่างนี้ ถามว่ากูเนี่ยไปเสือกอะไรกับเขา ถามว่ากูเสือกไหม กูยอมรับว่ากูเสือก แต่ที่กูเสือกเนี่ยเพราะรัก มึงมาทำอย่างเงี้ยเหมือนมึงเหยียบหัวกูอะ มึงมาทำกับคนที่กูรักอะ แล้วมึงมายุ่งอะไรด้วยฮะ มึงไปแอนตี้เขาทำไม มึงไปเกลียดเขาเรื่องอะไร แล้วใน ไอ จี อะนะ กูเห็นใน ไอ จี ไอ จี มึง มึงก็ทำ เฟซ มึงก็ทำ เนี่ยมันมีอีกเพจนึงอะนะครับผม ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าอะ แต่ยังไง กูขอเตือนให้พวกที่แอนตี้ทั้งหลายเลยนะ เอ่อ ฝากเม้นด้วยได้นะครับผม เม้น ถ้ามันเออแอนตี้ดีเจคนไหน หรือมันแอนตี้ใครนะครับผม บอกเม้นด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ถ้ามึง ถ้ามึงยังไม่เลิกนะ กูจะด่ามึงอะ ด่าอย่างเงี้ย ด่า ด่าแม่งทุกวันเลยนะฮะ แล้วเนี่ย ดูดิ โอ้โห คนเขาเม้นมาเยอะนะ ดูสิ แล้วแม่งก็ยังโพสไม่หยุดอย่างไง ไฟขาเดี๋ยวนี้ก็ติด แต่ผู้ชายเนาะ โดยเฉพาะอัปเปอร์เนี่ย อ่อยอะ โอ้โห มึง มึงดู มึงดูมัน มึงเอามาเขาแอนตี้ มึงคิด มึง มึงคิดเหรอว่า ว่าเขาจะ เอ้ย ไอ้เชี่ยกูไม่รู้จะด่ายังไงแล้วนะ ฮะ มาดูคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับผม ดูนะฮะ มันเม้นเยอะมากนะครับผม นี่ฮะ พวกยูโฟเขาก็มาออก ออกมาปกป้องนะครับผม อิดก็บอกมาสิ นี่ไง โอ้โห my my hero คนรักเขาก็ตั้งเยอะอะฮะ แล้วมึงไปแอนตี้เขาอะ มึงไม่คิดหรือไงฮะ สักวันหนึ่งถ้าเขาไปแอนตี้แม่มึงอะ มันจะเป็นยังไง มึงคิดบ้างไหม ฮะ มึงคิดบ้างไหม อีเหี้ย อะไรวะนางฟอยเป็นเด็กเล็กใส่ขาสั้นนะครับ สอนแนวเป็นกะหรี่ ถ้าเขาเป็นกะหรี่มึงก็ลูกอีดอก มึงก็ลูกอีดอกอะไรเหี้ยเอ้ย สัตว์เมื่อกี้กดผิด อีเหี้ยเอ้ย เนี่ยผม ผมก็เคยไปด่ามันแล้วนะครับผม มัน มันก็มาด่าผมนะครับเนี่ย เนี่ยฮะ มันด่าผมผมไม่เป็นไรไง ก็คือมันด่าคนที่เรารักอ่ะ เราทำทำใจได้เหรอ ฮะ เนี่ยดูดิ มันด่าผมผมไม่เป็นไรไง มึงมาแอนตี้กูก็ได้ เฮ้ย กูยอม มึงมาแอนตี้กูก็ได้ แล้วมึงมาแอนตี้ไฟเขาทำไมเนี่ยฮะ ไอ้สัสเอ้ย แล้วมึงเพื่อความสนุก สนุกเหี้ยอะไร คนอื่นอ่ะ เขาเป็นไง เขาสนุกกับมึงไหม ฮะ มึงเอาความลำบากของคนอื่นมาเป็นความสุขของตัวเองเหรอ มึงคิดบ้างไหมถ้าเขามาแอนตี้พ่อแม่มึงอ่ะ มึงจะเป็นยังไงฮะ โอ้โห แล้วดูเพจมันนะ ร้อยหก เอ้ย ร้อยยี่สิบหกคนเนี่ย ขอบอกไว้เลย ถ้ามึงยังไม่รีบ dislike นะ มึงนะมึง ผมไม่ได้ว่าอะไรคนพวกนี้หรอกครับ ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมัน นะ มันจะ มันจะไลค์หรือมัน dislike ก็ช่างแม่งนะครับผม แต่มันมาทำอย่างเงี้ย บอกมันหลายครั้งแล้วว่าให้ยุบมันก็ไม่ยุบนะครับผม ในเมื่อมึงไม่ยุบมึงก็ต้องเจอแบบนี้นะครับผม ฝากไลค์ ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับผม กด subscribe ได้ก็ยิ่งดีนะครับ ฝากแชร์ไปถึงไอ้พวกเหี้ยนี้แล้วกันนะครับ กูไม่ไหวแล้วจริงๆนะ กูทนไม่ได้ไงที่ต้องมาเห็นแบบ คนที่เรารักอ่ะ โดนแอนตี้อ่ะ มึงเข้าใจป่ะ ถ้าเกิดเป็นแม่มึงมึงจะทำยังไงฮะ ดูดิ ไอ้เหี้ยคน คนชอบเขา คนชอบเขาเป็นล้านไอ้เหี้ยคน โอ้โห สัตว์ มึงอย่าให้กูพูด ไอ้สัตว์กูขึ้น คือกู กูไม่ชอบด่าใครนะ ถ้ากูด่าใครแสดงว่ากูสุดๆแล้วนะ กูเป็นคนที่ไม่ ไม่อยากสร้างศัตรู ถ้า ถ้ากูสุดๆจริงๆอ่ะ กูไม่ทำหรอก จริงๆไอ้เหี้ย กูบอก กูบอกมึงไว้เลย ถ้ามึงยังไม่ ถ้ามึงยังไม่ยุบนะ กูให้เวลามึงอาทิตย์หนึ่ง ถ้าอาทิตย์หนึ่งมึงไม่เลิก มึงเจอกูแน่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับผม กะจะสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดยาวเดี๋ยว <laughs> สงสารแม่ง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวแม่งกลับไปลงห้า กูว่าไอ้พวกที่เป็น เป็นติ่ง พวกแอนตี้เนี่ยนะครับผม มัน มันต้องมา มันต้องมา dislike คลิปผมอะนี่ครับผม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชาว ชาว เอฟ ซี ฟอยทุกคนนะครับผม อยากนะครับผม เขาก็มี มีคนมานะครับ มีคนมาขอร้องให้ผมทำคลิปนี้หลายคนเหมือนกันนะครับผม ก็ จริงๆแล้วนะครับ ไม่ ไม่ต้องขอผมก็ทำให้นะครับผม ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ เพจนี้มึงอ่ะ มึงจำไว้เลยนะ มึงแอนตี้ได้ กูก็แอนตี้ได้ แต่แค่กูไม่รู้ว่าเฟซ เฟซจริงมึงคือเฟซอะไรเท่านั้นเอง ถ้ากูรู้นะเดี๋ยวมึงเจอ อีสัตว์ อีเหี้ย มึงดูแล้วแม่งโพสต์ที่อะไรไม่รู้เนี่ย มึงเลิกโพสต์สักทีเถอะ มึงเลิก มึงเลิกโพสต์ มึงยุบเพจไปเลยยิ่งดีนะ มึงอย่าทำให้แบบชาว เอฟ ซี ฟอยต้องมาเจ็บปวดมากกว่านี้เลยนะครับ มึงอย่านะ เออ เชิญเสือต่อไป กูจะแอนตี้ต่อไป โอเค คำนี้นะครับผม กูจะแอนตี้ต่อไป อ่า งั้นแสดงว่ามึงจะไม่ยุบเพจใช่ไหม ได้ ถ้ามึงไม่ยุบเพจ กูก็จะทำคลิปมาด่ามึงอย่างเงี้ย จนกว่ามึงจะเลิกอ่ะ เหมือนมึงเหยียบย่ำหน้ากูอะไอ้เหี้ย นะครับผม ไฟเขาอยู่ของเขาดีๆ เป็นไร ในไลน์ ในไลน์กลุ่มอ่ะ เขาก็